วันนี้ช่างออสเอาเครื่องสักอะไรมาทำการสักวันนี้ครับ
อ่า Iron Small V ครับ Sun Skin เครื่องตัวนี้ครับ อ่าผมใช้มา น่าจะตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ตัวเนี้ยใช้ตามคิเกะ ตัวนี้นี่เป็นตัวหลักเลยนะ ใช้มา ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ ก็มันมีความหมายครับ เพราะว่าผมใช้เครื่องตัวนี้สักเป็นตัวหลักมานานครับ ตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่าตัวเนี้ยนะ ผมว่าลูกค้าหลาย ๆ คนโดนมากันตัวนี้เป็นหลักเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากโดนเหมือนกับลูกค้าบ้างอะ รสชาติของตัวนี้มันเป็นยังไง <laughs> ตัวเดียวเนี้ยมันคุมทั้งเส้นทั้งเงาทั้งสีเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเป็นหลัก ผมก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับมัน
มันไม่ติดไง
เออ
เออผมเลยเลือกเลือกเลือก
อันนี้อันนี้เห็นคอนแทคด้วย
ใช่ออกมาคล้ายๆแบบเหมือนสี่ห้านิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนเหมือนเรามองตรงไปเลยอะเห็นปะ เออ ผมก็เลยเลือกรูปนี้ อืม
ก็จริงๆกับนัทนี่ผมก็คุยกันมานานแล้วนะ เรื่องจะสักกับนัทเนี่ย เลยเวลามาก็หลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วผมก็อยากจะมีรอยสักแล้วล่ะ ก็เลยคิดว่ารอยสักแรกที่อยากจะเริ่มเครื่องสักของผมนี่แหละ ใช่ที่สุดแล้ว จากลายนี้ที่ผมมีเนี่ยผ่านมา สิบห้า ปีแล้วนะ และนี่ก็เป็นลายแรก ผมก็เห็นงานนัทมาตลอดนะ เขาก็ทำงาน Old School แล้วก็ Japanese ด้วยไง แล้วมาตรฐานเขาก็ดีอยู่แล้ว ผมก็ให้อิสระนัดนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้โจทย์ไปแค่มีไฟ แล้วก็เครื่อง คิดว่า ลายเส้นของไฟมันจะเหมาะกับพื้นที่มากกว่า มองหน้า
โอเค ไม่เจ็บมดกัด
ไหนตรงไหนก่อนบอกก่อน
<laughs> ฮะ เดี๋ยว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 เราจะเริ่มเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลยสิบห้าปีเหรอ
โอ้ยแม่งสิบห้าปีนะเว้ย สิบห้าปี
ผม สิบปีอ่ะไม่ได้ใช้เครื่องคอยอ่ะ
สบาย
สบายไหม
ได้
โหเส้นใหญ่เยี่ยมเลยออส
เยี่ยมเลยเส้นอิ่มเลยฮะ
อิ่มแน่น
เออ
ผมจะ หยุดเส้นบ้างนะไม่ได้ต่อเนื่องตลอดอ่า
อ่าเอาเลย มันเป็นสไตล์ครับ
มันเป็นสไตล์ครับผม
สไตล์ช่างครับ
เมื่อกี้นี้ขั้นตอนลงเส้นเสร็จแล้ว
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรต่อครับช่าง
เราจะ ลง สีดำครับ ก็เรียกว่าเงาก็ได้นะ
เขาเรียก shading ไหม
shading shading ใช่ เราจะมา whip shading กัน นี่ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยทำรอยวิบแล้ว
อ๋อช่วงปลายใช่ไหม
ใช่แต่ช่วงนี้มันจะเป็นสีไง เราต้องอัดดำ ช่วงนี้ดำ
ดีผมชอบนะมันดุดันดีว่ะ
เออ
เหมือน contrast จัดๆเลยอะ
ใช่ contrast จัดเลย
นั่งดูดุดันดี
ไอจังหวะเม็ดเนี่ยมันจะเกิดความถี่ เออเพราะว่าเราใช้เราใช้เราใช้ดำฝาเดียวเราใช้ เราใช้สีดำวิบเลย เราไม่ได้ใช้เงากลาง เรามาดูขั้นตอนการทำ เงาวิบ shading นะครับ นี่เลยฮะ ผมจะเนี่ยอย่างพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้เป็นแสงดูจากแบบเนี่ยเห็นไหม อ่าตรงนี้มันเป็นแสงผมเปิดแสงไว้แล้วก็ ผมจะลงเงาฝั่งนี้ก็คือผมจะลูดไปก่อน
ลงน้ำหนักยังไงครับ
น้ำหนักก็ตามน้ำหนักมือช่างเลยครับให้น้ำหนักมันอยู่อ่ะเราต้องการให้มันติดเลย หนักไปเบาไหมใช่ใช่ มันต้องลูดอ่ะลูดแล้วค่อยๆขึ้นอ่า เนี่ยลูดแล้วก็ค่อยยกค่อยๆยก แล้วก็ วางหน้าเข็มให้มันไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะเหมือนรอยสักของของงาน งาน drawing อะไรพวกนี้ฮะมันก็จะดูเป็นระเบียบเห็นไหมเห็นรอยสักปะ เออ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ทำก็มันสองรอบสามสามรอบคือน้ำหนักที่ดำๆอ่ะถ้าดำๆคือเราจะกดเลยเอาให้อยู่ไปเลย ข้อควรระวังผมว่าอย่าให้ผิวช้ำเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้าเรากลัวพอมันทำไปแล้ว แล้วมันไม่ติดเนี่ยเราต้องมาย้ำใหม่อันเนี้ยมันโอกาสจะเกิดแผลก็สูง เพราะฉะนั้นมันจะเสียหาย ลูกค้าบอกสะใจโว้ยเหรอ
อืม สะใจจริงๆว่า
ที่เราจากที่เราใช้สีดำไงเมื่อกี้อ่า ล้างให้มันสะอาดเพราะว่าไม่งั้น มันจะเข้มอ่ะ
เรียง
ใช่
เออ ตรงนี้ก็จะลอยออกมา
ใช่
ดันตรงนี้ให้ลอยขึ้นมา
อืม อืม
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วครับผม
โอ้โห ย
เดี๋ยว
นี่แหละครับ
คือเช็ดออกได้เลยใช่ไหม
เช็ดออกทำความสะอาดดีๆ ล้างเออล้าง โอเคครับ กี่ปีตัวนี้
ใช้มา อันนี้เครื่องมันก็ปีสองพันเก้าเนาะสิบสาม
สิบสามปี
อืมก็เนี่ยใช้มาตลอดทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
อืม
เมื่อวานยังใช้เลย
เออ
<laughs> คิดถึงมัน
อ่า
คิดถึงมันก็หยิบมาใช้
คือว่าผูกพันสุดละ
ใช่
เออ
เป็นตัวหลักของผม
อืม
เมื่อก่อนนี้ใช้ เส้นเงาสีนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ จบเลย
อ่า
อ่า
คือเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
เป็นเครื่องที่ ช่างสักหลายๆคนอยากได้แล้วก็ก็ต้องมีด้วยนะ
อืมใช่
เออเพราะว่า ชิเกะเป็นเป็น inspire
ผมว่าหลายคนแหละ ก็ดูเครื่องตามที่ไอดอลใช้อ่ะ
อืม
ใช่ไหม ไอดอลใช้อะไร คนเก่งเขาใช้อะไรเราก็ใช้ตามอ่ะ
นี่ไง
เออ นี่
รุ่นเดียวกันเลย
เครื่องของ
อ่าแต่ตัวนี้มันหนักแล้วเราก็เลยเอาไปเจาะ
ของ
ตัวนี้มันเป็นสปริงสั้นนะ สปริงเอ
อืม่
อใบตีหน้าเป็นสั้นของเรามันเป็นตัวยาว ปีที่เริ่มต้นอาชีพงานนี้
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ สองพันเจ็ดก็เลย
ก็เลยเปลี่ยนจาก คืออันเนี้ยเป็นสองพันเก้า
สองพันเก้า ใช่
แต่ออสเริ่มสักปีสองพันเจ็ด
เออเหมือนกับบันทึกไว้อะไรเงี้ย
เอ่อบันทึกไว้ในในรอยสักนี้เลยว่า
อืม ก็ได้ทั้งสองความหมายไงใช่ไหม
อ่า
ได้เครื่องด้วยแล้วก็ได้ปีของเราด้วย แล้วก็
อืม
เป็นรอยสักแรกในรอบสิบสิบห้าปีของผมอ่ะ
สิบห้าปี
เออ
หลังจากนั้น
ใช่ แล้วก็โคตรรู้สึกดีเลยวันเนี้ยที่โดน โดนตัวนี้นะ
อ่า
โคตรรู้สึกดีเลย
อ่า
อืม
โดนไปทีแรกเป็นไง เส้นแรกรู้สึกไง
ไม่เจ็บอย่างที่คิดอ่ะ
ไม่เจ็บอย่างที่คิด
เออ
เออ ตรงไหนเจ็บสุด
ตรงเนี้ยเหรอ
อ่า
ผมว่าตำแหน่งนี้ กับตำแหน่งนี้
อ่า
อ่า เพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายไงตอนที่ลงลงสี
ข้างหน้าก็ใกล้ๆกระดูกหน่อย
อ่าใช่
อ่า
แต่ก็อยู่ในระดับที่ทนได้สบายอ่ะอืมไม่ได้ถึง
อ่า เราใช้เวลากันสองชั่วโมง
หรอ
ใช่
ถือว่าเร็วนะ
งานนี้สองชั่วโมงเอง
เร็วเร็ว
รวมเวลาเบรก
รวมเวลาเบรก ใช่ สนับสนุนโดย Easy Tattoo โลชั่นทาหลังสัก ลดอาการคันและการติดเชื้ออย่างเห็นได้ชัด และ Cleansing Gel ปกป้องรอยสักหลังการสักอย่างนุ่มนวล นำเข้าจากฝรั่งเศส แก้ปัญหาได้อย่างมั่นใจ สั่งซื้อกันได้ที่เพจ Facebook Easy Tattoo Aftercare นี่เลยอะเราว่าเอี้ยวเอี้ยวไปนิดนึง
ดีขึ้นใช่ใช่
ใช่
มันชิดไปหน่อย
ใช่ มัน
มันมาชน
อันนี้มันแอนขึ้นนี้ฮะ อันนี้แม่งทื่อไปชนเลย
อ่าอ่า อันนี้มันไปตามแนว
ใช่ อย่างอันนี้ไม่มีปัญหา
อ่า
อืม
ดีขึ้น
อ๋อ เส้นแม่งเข้าตรงไฝพอดีเลยว่ะ
มันไม่ดีจากนะแต่อาจารย์เขาบอกว่าเขา
ใช้หนัง
ใช่ ไม่แน่ใจที่สุด